สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันมาฆบูชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยครับ ทั้งเอกสารเก่าๆ บทความแล้วก็งานวิชาการ เพื่อจะมาทำความเข้าใจกันถึงความหมายแล้วก็เอ่อความสำคัญจริง ๆ ของวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ วันมาฆบูชาเนี่ยนะคะ ก็จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามอะนะคะ แต่ว่าบางปีถ้าเป็นปีที่มีเดือน แปด สองหน หรือที่เรียกว่าปีอธิกมาสก็อาจจะเลื่อนไปเป็นวันเพ็ญเดือน สี่ แทนค่ะ
อ๋อ ครับครับมีการเลื่อนได้ด้วย
ค่ะคำว่ามาฆบูชาเนี่ยก็ย่อมาจากมาฆปุรณมีบูชานะคะ ก็แปลตรงๆเลยคือการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือน สาม นั่นเองค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจุดสำคัญจริง ๆ ของวันนี้เนี่ยอยู่ที่เหตุการณ์อัศจรรย์ที่เราเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตค่ะ
จาตุรงคสันนิบาตชื่อดูยิ่งใหญ่มากครับเอ่อช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าการประชุมที่ว่าเนี่ยมันพิเศษยังไงครับ
ได้ค่ะคำว่าจาตุรงคสันนิบาตเนี่ยนะคะ ถ้าแยกศัพท์ดู จาตุนก็คือ สี่ องค์ก็คือส่วนประกอบ แล้วก็สันนิบาตคือการประชุม รวมแล้วก็คือการประชุมที่ประกอบด้วยองค์ สี่ ประการนะคะ
องค์ประกอบ สี่ อย่าง
ใช่ค่ะ แล้วความพิเศษคือทั้ง สี่ อย่างเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันเองโดยไม่ได้มีการนัดหมายเลยนะคะ
โห ไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ มีพระสงฆ์สาวกจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ท่านเดินทางมาประชุมพร้อมกันเลยนะคะ ที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์
ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
ค่ะ อย่างที่สองพระสงฆ์ทั้งหมดที่มาเนี่ยท่านเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา
เอหิภิกขุอุปสัมปทา อันนี้เอ่อหมายถึงอะไรนะครับ
อ๋อค่ะ คำนี้หมายถึงพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประทานการบวชให้โดยตรงเลยค่ะ คือทรงเปล่งวาจาว่า เอหิภิกขุ หรือเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดก็สำเร็จเป็นพระภิกษุแล้ว เป็นการบวชแบบพิเศษในยุคพุทธกาลตอนต้นๆนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือบวชโดยตรงจากพระพุทธเจ้าเลย
ใช่ค่ะ แล้วองค์ประกอบที่ สาม ก็คือ พระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นนะคะ ท่านไม่ใช่พระธรรมดานะคะ แต่ทุกรูปล้วนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็เป็นผู้ได้อภิญญาหกด้วยค่ะ คือมีคุณสมบัติพิเศษทางจิต
โห ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ ทั้งหมดเลย และสุดท้ายองค์ประกอบที่ สี่ ก็คือ วันนั้นเนี่ยเป็นวันเพ็ญกลางเดือน สาม พอดีเป๊ะเลยค่ะ ที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์
อืม ฟังแล้วก็น่าอัศจรรย์จริง ๆ นะครับ คือพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่บวชโดยพระพุทธเจ้าเอง มาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ในวันเพ็ญเดือนสามพอดี มันเหมือนเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของความพร้อมเพรียง ความบริสุทธิ์ของคณะสงฆ์ยุคแรกเริ่มเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก
แล้วในโอกาสพิเศษแบบนี้เอ่อพระพุทธองค์ทรงทำอะไรหรือว่าทรงสอนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
แน่นอนค่ะ ในการประชุมสงฆ์ครั้งสำคัญนี้ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ได้ประมาณ เก้า เดือนนะคะ พระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมเทศนาที่สำคัญมาก ที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
โอวาทปฏิโมกข์
ค่ะ ซึ่งธรรมเทศนานี้ถือกันว่าเป็นเหมือนหัวใจหรือแก่นธรรมสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาเลยค่ะ
หัวใจของพระพุทธศาสนา ฟังดูสำคัญมากเลยครับ พอจะสรุปเป็นหลักการสั้นๆ ให้เราเข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ หลักการสำคัญของโอวาทปาติโมกข์มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลยนะคะ ข้อแรกคือ สัพพปาปัสสะอาการนัง
ครับ สัพพะปาปัสสะอาการนัง
ค่ะ แปลว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง คือการละเว้นความชั่วทุกอย่างเลย ทั้งทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ หรือที่เราเรียกว่าอกุศลกรรมบทสิบนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะหมายถึง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่โกง ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่ส่อเสียดยุแยง หรือแม้แต่การไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นในใจด้วยค่ะ
ครับผม คือการหยุดทำสิ่งไม่ดีทั้งหมด
ใช่ค่ะ ส่วนข้อ สอง ก็คือกุศลสุสูปสัมปทา
กุศลสุสุปสัมปทา
ค่ะ อันนี้แปลว่าการทำความดีให้ถึงพร้อม หรือการสร้างกุศลให้เต็มที่ คือไม่ใช่แค่หยุดทำชั่วนะคะ แต่ต้องลงมือทำความดีด้วย อย่างเช่นการให้ทาน การรักษาศีล การช่วยเหลือคนอื่น การพูดแต่สิ่งดีๆ มีประโยชน์ หรือการคิดดีปรารถนาดีต่อผู้อื่น ที่เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบนะคะ
ครับ คือต้องทำดีเพิ่มเข้าไปด้วย
ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ สาม คือ สจิตตปริโยทัปปนัง
สจิตตปริโยทัปปนัง
ค่ะ แปลว่าการทำจิตใจของตนเองให้ผ่องใสบริสุทธิ์ อันนี้คือการจัดการที่ใจเราเองเลยค่ะ คือชำระล้างกิเลส หรือสิ่งที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว ที่เรียกว่านิวรณ์ห้านะคะ พวกความพอใจในกาม ความคิดปองร้าย ความหดหู่เสื่องซึม ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัย พวกนี้คือตัวขัดขวางการทำความดี และทำให้ใจไม่สงบค่ะ
อืม หลักการสามข้อนี้ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ ไม่ทำชั่ว ทำดี ทำใจให้ใส แต่พอมาดูรายละเอียดแล้ว การจะปฏิบัติให้ได้จริง ๆ นี่ เอ่อ ก็น่าต้องใช้ความพยายามความตั้งใจสูงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายการทำจิตให้ผ่อนใสเนี่ย ในโลกยุคนี้ที่มันแบบว่า วุ่นวายสิ่งเร้าเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องท้าทายแต่ก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องของการฝึกฝนภายในตัวเองจริง ๆ
แล้วนอกจาก สาม หลักการนี้มีส่วนอื่นอีกไหมครับ ในโอวาทปาติโมกข์
จริง ๆ ก็มีส่วนขยายเพิ่มเติมด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องอุดมการณ์สี่อย่าง อย่างเช่น ความอดทนอดกลั้น หรือขันติเนี่ยเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง แล้วก็การมีเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นวิธีการสำหรับผู้เผยแผ่ธรรมะอีก หก ข้อด้วยค่ะ อย่างเช่น ไม่กล่าวร้าย ไม่ทำร้ายผู้อื่น การสำรวมในระเบียบวินัย รู้จักประมาณในการบริโภค การอยู่ในที่สงัด แล้วก็หมั่นฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนเองอยู่เสมอค่ะ
อ๋อ ครับครับ มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ เป็นแนวทางปฏิบัติที่ละเอียดขึ้นค่ะ
พอเราเข้าใจที่มาที่ไป เหตุการณ์สำคัญ แล้วก็ตัวหลักธรรมแล้ว ทีนี้อยากจะทราบว่าแล้วเรื่องราวเหล่านี้มันเข้ามาสู่สังคมไทย หรือว่าเราเริ่มมีการประกอบพิธีมาฆบูชากันอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ครับ
ค่ะสำหรับในประเทศไทยเรานะคะ มีหลักฐานปรากฏว่า การประกอบพิธีมาฆบูชาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นี่เองค่ะ
อ๋อ รัชกาลที่ สี่ นี่เอง
ใช่ค่ะ ประมาณปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ โดยที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริให้จัดขึ้น เป็นพระราชกุศลเริ่มในพระราชบรมมหาราชวังก่อนนะคะ ก็จะมีพิธีของสงฆ์ มีการสวดมนต์เย็น แล้วก็มีการสวดคาถาโอวาทปาติโมกข์ด้วย แล้วก็มีการจุดเทียน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เล่ม ตามจำนวนพระอรหันต์ในวันนั้น แล้วก็มีการแสดงธรรมเทศนาค่ะ
ครับ เริ่มจากในวังก่อนแล้วก็ค่อยๆ แพร่หลายออกมาสู่ประชาชนทั่วไป
ถูกต้องค่ะ พอประชาชนเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็เริ่มปฏิบัติตามการแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดทางราชการก็ได้ประกาศให้วันมาฆบูชา เป็นวันหยุดราชการเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสไปวัดทำบุญบำเพ็ญกุศลกันได้สะดวกขึ้นนะคะ
ครับผม และเหมือนจะมีความหมายเพิ่มเติมในยุคหลังๆ ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ นอกจากจะเป็นวันสำคัญทางศาสนาแล้วนะคะ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางรัฐบาลก็ได้มีการประกาศให้วันมาฆบูชา เป็นวันกตัญญูแห่งชาติเพิ่มเติมขึ้นมาอีกวาระหนึ่งด้วยค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมเรื่องความกตัญญูควบคู่กันไปค่ะ
อ๋อครับ เป็นวันกตัญญูแห่งชาติด้วย
ค่ะ
น่าสนใจครับ ทีนี้จากประวัติศาสตร์มาถึงปัจจุบันเลย กิจกรรมหรือว่าข้อปฏิบัติที่คนไทยเรานิยมทำกันในวันมาฆบูชา ทุกวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็สืบทอดกันมานะคะ กิจกรรมหลักๆ ที่นิยมทำกันก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตร
ครับ ตักบาตรตอนเช้า
ค่ะ แล้วก็ไปวัดเพื่อฟังธรรมเทศนา หรือบางท่านที่สนใจเรื่องการปฏิบัติ ก็อาจจะใช้โอกาสนี้ในการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือว่าสมาทานศีล อาจจะเป็นศีลห้า หรือบางคนก็ถือศีลแปดในวันนี้เลยค่ะ
ครับ รักษาศีล
ค่ะ นอกจากนั้นก็มีการทำทานอย่างอื่นด้วย เช่น การปล่อยนกปล่อยปลา หรือการไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็เป็นการแสดงออกถึงความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักการไม่เบียดเบียนในโอวาทปาติโมกข์นะคะ
ครับผม และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญมากๆในช่วงค่ำก็คือการเวียนเทียนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การเวียนเทียนนี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญในช่วงค่ำของวันมาฆบูชาเลยค่ะ
ครับ ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยไปเวียนเทียน
ได้ค่ะ การเวียนเทียนก็คือการที่เราเดินเวียนขวานะคะ รอบพระอุโบสถหรือพระเจดีย์จำนวนสามรอบค่ะ
เวียนขวาสามรอบ
ค่ะ โดยในขณะที่เดินเนี่ยเราก็จะถือดอกไม้ธูปเทียนไว้ในมือ แล้วก็สำรวมจิตใจระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย รอบแรกก็จะระลึกถึงพระพุทธคุณ คือคุณของพระพุทธเจ้า รอบที่สองก็ระลึกถึงพระธรรมคุณ คือคุณของพระธรรมคำสอน และรอบสุดท้ายรอบที่สามก็ระลึกถึงพระสังฆคุณ คุณของพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตอบค่ะ
อ๋อ แต่ละรอบมีความหมาย
ค่ะพอเดินครบสามรอบแล้ว เราก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปปักหรือวางไว้ในที่ที่วัดจัดเตรียมไว้ เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ถือเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระรัตนตรัยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่ความหมายที่มา เหตุการณ์สำคัญ หลักธรรมที่เป็นหัวใจ ไปจนถึงประวัติศาสตร์ในบ้านเรา แล้วก็การปฏิบัติสืบต่อกันมาในปัจจุบันนี้
ค่ะ ก็อาจจะสรุปได้ว่าวันมาฆบูชาเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้เอ่อระลึกถึงเหตุการณ์จตุรงคสันนิบาตอันน่าอัศจรรย์ครั้งนั้น การประกาศโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นเหมือนแก่นแท้ของคำสอนทางพุทธศาสนา แล้วก็ยังเป็นการสืบสานคุณค่าความดีงามต่างๆ ผ่านประเพณีพิธีกรรมที่เราปฏิบัติกันในสังคมไทยด้วยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็ข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับเอ่อวันนี้ก่อนจะจากการผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่า นอกเหนือจากการทำบุญตักบาตรเวียนเทียน หรือกิจกรรมตามประเพณีที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนี่ยเอ่อเราจะสามารถนำหลักการสำคัญจากโอวาทปาติโมกข์คือทำความดีแล้วเว้นความชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ แบบเป็นรูปธรรม ให้มันเกิดประโยชน์เกิดความสงบสุขที่แท้จริงทั้งกับตัวเราเอง แล้วก็กับคนรอบข้างได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามให้เราลองกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ